ถ่ายให้ดูว่าก้อนใหญ่สะใจดีมาก อันนี้ถัง18 ลิตร เข้มเลยครับผม
รังใหญ่ต้นไทรใหญ่นะ2รังวันนี้ครับ หัวเบ้อเร่อเลยดู ยังปิดฝารวงเห็นไหมแน่นๆเลยนะครับเหนียวข้นหอมเลย ใหญ่ ใหญ่มากครับหัวนี้2ก้อนใหญ่ๆเลย ก็ รังนี้เป็นน้ำเก่าจากเดือน5นะครับก็จะเหนียวข้นหอม หวานแสบคอเลยนะครับตัวนี้เข้มนะครับแล้วก็รังเล็กเป็นผึ้งเข้าใหม่นี้เป็นน้ำเดือน6เดือน7อะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็จะคนละประเภทกันอันนี้จะเหนียวสู้รังใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะมันเข้าทีหลัง เกสรดอกไม้คนละชนิดกันนะครับ แต่ก็หัวสวยทั้งคู่นะครับ นี่แม่ต่อมันมากวนไง จากในคลิปที่ผมถ่ายติดเนาะ มันมีทั้งต่อหลุมต่อรังนะ เยอะแถวนั้นนะครับ มันเลยมากวนมากินน้ำผึ้ง ตัดติดลงมาด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ต้นไทรใหญ่นะครับใช้ได้เลย ส่วนรังอ่อนก็ เพื่อนเอาไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เหลือแต่หัวน้ำนะครับ มีเฟิร์นติดมาด้วยขวางทางขึ้นที่เราตอกทอยก็ เอาเป็นไม้ประดับไปโอเคครับสำหรับรังนี้เรียบร้อยแล้ว ต้นนี้นะครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ ลืมชั่งเนาะ แต่ผม มี3หัวนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาดูของต้นไทรอันนี้รังเล็ก อ่ะดูเบาๆก่อนรังเล็ก รังน้อย โลครึ่ง นะครับดูรังใหญ่ เอาถังติดอีกถ่ายมือเดียวอ่ะ ขออนุญาตยกทั้งถังเลย12 โลครึ่งนะครับผม จะใส่รังเล็กด้วยต้นเดียวได้เท่าไหร่ รังเล็กอีกโลครึ่งเป็น14กว่านะครับถังอันนี้จะอยู่ที่ครึ่งโล ก็น้ำผึ้ง12 กิโล13 กิโลนะครับผม มีวัน นี้อีกต้น ดูสิ นี่ก็หัวใช้ได้อยู่เนี่ย7 โลกว่า มีรังวันนี้ เท่าไหร่ หัวน้ำยังติดฝารวงอยู่นะครับผม ตั้งด้วยเลยแล้วกันกลับมาแล้วตี โอ้เกือบ3 โลเลยนะ นะครับเนี่ย โอเคนะครับหัว ก็ยังเยอะนะครับเป็นขวดก็ยังมีหายไปบ้างแหว่งๆไปบ้างนะครับขายเรื่อยๆครับผม โอเคครับ น้ำผึ้ง